ลงหนายืนยืนลุกยืนเลยไม่เป็นไรเออเอายกมือไหว้ทีนึงเออเออเราก็ยิบเอา ยิบลุกเออเราก็ยกมือไหว้อีกครั้งนึงแล้วก็เออไปไปเข้าแถวเดิมเออเออเออเอา
ช้าๆก็ได้ลูกช้าๆก็ได้
เออเอา เออนั่นแหละ เออเอา
ค่อยๆนะลูก
เออ
ค่อยๆลูกช้า
มาต่อแถวมาเลยลูกแถวสองต่อมาเลยลูกเออต่อมาเลย เออค่อยทยอยต่อมาเรื่อยๆเออ
ๆไหว้ไหว้ตอนออกกลับมาด้วยลูกไหว้อีกทีนึงไหว้อีกทีนึงลูก หยิบแล้วก็หยิบแล้วก็ไหว้อีกทีนึงลูก เออ ไหว้ก่อนอ่ารับมาแล้วก็ไหว้อีกทีนึงค่ะ อ่า
ดอกดอกก็ผู้ใหญ่มาแต่แป๊บนึง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไหว้ก่อนอ่ะรับมาแล้วไหว้อีกทีนึงลูกไหว้อีกทีนึงอ่า ช้าช้าไม่ต้องรีบลูก เออเยี่ยมมากไหว้ เออนั่นแหละ สาธุสาธุก่อนเออ สาธุอีกทีนึงเออ
อ่ะต่อแถวเลยลูกมาเออมาต่อเลยลูกอ่ะแถวสามต่อมาเลยลูกเออ โอ้ลูกหลวงพ่อหลายไว้วันนี้ ทั้งลูกหญิงลูกชายเลย เออ
สาธุอีกทีนึงเออ
เออ
ดีลูก
อันนี้ใครเว้ยเนี่ยเหรอ ฮะ
อ่ะแนะนำตัวเองหน่อย
อะไรอะไรเนาะลืมชื่อเหรอลืมไม่ใช่มาวัดลืมชื่อเหรอ ฮะ โอ้โชกุนลืมชื่อไปเว้ยโชกุน
ต้องมาบ่อยๆ
เออ ตายเออ
สาธุอีกทีหนึ่งลูกสาธุเออ
เออเก่งเว้ยเก่งเว้ย อ่า ลีลา เออ
แม่ค้าน้อย
เอ้านี่ใครเนี่ย ข้าวหอมหรือข้าวบูดวะ
สาธุอีกทีหนึ่งลูกสาธุเออ สาธุลูก สาธุก่อนสาธุก่อน <laughs> เออ โอเค
หืม
เออ
วาโยหรือวายุนี่วะ
<laughs>
หืมใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย <laughs> มอมแหมมเนี่ย เออ พระอนามัยสองพัน เอ่อ คบกันไหมเนี่ยคบกันหรือยังหมดหมดไหมคุณนุโอ้มาเก่งเว้ยคนนี้เก่งเว้ยโอ้คนนี้มาเอ้ยนี่เอาการขนมลูกเออ ครูยาย อากับครูจงกลสองคน มาตัวเป็นตัวแทนรับพุทธประเข็งมาที่ถ่ายรูปเนี่ยที่ถ่ายรูปคู่นะไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เออเป็นข้าราชการบำนาญทั้งสองท่านแล้วก็เป็นข้าราชการที่ได้ช่วย โรงเรียนพุทธประเข็งมาตลอด เออมารับด้วยกันเลยครูมาเออมา เอาหนึ่งนายกมาอีกเลย เออนายก แล้วก็มีของ กองทุนแม่กองทุนแม่ของแผ่นดิน เออบ้านพุทธประเข็งเราสองพันบาท เอ่อชมรมผู้สูงอายุ เนอะ โอ้ซ้อนกันชมรมผู้สูงอายุ บ้านพุทธประเข็งเรา สองพัน สองร้อยห้าสิบบาท เออเอา เอ๊ะลงทานเอาอันนี้เพิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวดูของนายกก่อน <laughs> นายกเพิ่มใหม่พันหนึ่งเลยนะ โอ้ลงทานเนี่ยสามพันเนี่ยเอา <laughs> ใครยังไม่ได้มาทำบุญกับฉันมานะมาว่าบอกว่าถ้าเดี๋ยวที่พาใจบาทเอาดอกก็บาทนะ นู่นน่ะโยมกำลังเดินมาตรงนี้เนี่ยมา เออนะฉันจะทำบุญต่อแล้วมามาใครยังไม่ได้ทำมาทีหลังเนี่ยมาเออนี่นี่โยมชิดโอ้ยโยมไอ้ <laughs> ฤทธิ์ โยมสำรองโยมช่างสำลิดเออมาร่วมโมทนาเออเอา โยมเออโยมโยมใครนะ เออโยมแปมฝากมาด้วยเออเอาสาธุเออเอานั่นเอา ได้ได้ ขเมียนเหมือนหรือยังเหมือนหรือยัง เออเดี๋ยวดูก่อนเพิ่มอีกเท่าไหร่ อย่าว่าแบ่งไม่เท่ากันเด้อโยมเดินมาทีหลัง นั่นมาอีกแล้ว เออ เอาเย็นนึงเย็นนี้ เจ็ดร้อยนะโยมนะ <laughs> ลงทานวัดพุทธประเข็งเรา อ้าวนู่นน่ะ ยายฮะ เออมามาจะเพิ่มจะใส่มาเพิ่มแล้วเอา เดี๋ยวโยมเตรียมอาหารมาถวายพระครับพวกเรา ยกอาหารมา ตั้งโต๊ะนี่เอออีกร้อยหนึ่งก็เป็นสามพันแปดร้อยอ่ะ นี่มางานศพนี่มาเจองานบุญของกันอีกเนาะเออเอาเอาเอา นี่บุญหล่นทับอะไรเนี่ยเออเออเอาสาธุโยมมาทำบุญด้วยกัน เออ สาธุเออ โยมกับอาจารย์ของเราลูกทุ่งกับวันเนี่ยอ่ะรับพรกันเด้อโยมเด้อมาลุมทำบุญทำกุศลด้วยกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามะนิโชติระโสยถา ชันตุสัพพะโลก วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปัจจายโน จัตตา โล ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง อากาศพักพร้อมกันเป็นการเสร็จพิธีเนาะเออ
ต่อไปก็ขอเชิญกราบพระ ภะคะวา พ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เออ